แนวทางแผนเทรดในคู่ของ เอ็น ยู นะครับ ตัว เอ็น ยู นะครับตลาดเป็นกรอบ sideway นะครับ แต่เราเริ่มเห็นการยก swing high swing low ขึ้น ทำให้เรามองว่าไอโซนชุดนี้อาจจะเป็นตัว sideway up ขึ้นไปนะครับ เพื่อจะทำลาย high แล้วขึ้นเป็นเทรนต่อ ดังนั้นเราจึงจะให้ความสนใจกับโซนแนว รับนะครับ เพราะนั้นโซนนี้ก็จะเป็นนะครับ จังหวะตรงนี้เราจะเห็นนะครับ เป็นโซนที่ราคาลงมาแล้วพักเบรกตรงนี้หมดเลย เราใช้โซนนี้เป็นโซนแนวรับแรกก่อนนะครับ ส่วนโซนแนวรับที่สองนะครับ เราให้ความสนใจกับโซนจุดนี้นะครับ ที่ลงมาแล้วราคาดีดกลับ ก็จะเป็นโซนนี้นะครับ ดังนั้นเราจะรอรูปแบบสัญญาณนะครับ ลงมาทดสอบ นะครับ เราจะเห็นว่าราคาเนี่ย ลงมาทดสอบที่โซนนะครับ เรายกขึ้น เห็นไหมครับ ดังนั้นเราจะรอสัญญาณอีกชุดหนึ่งก่อนนะครับ ให้เกิดสัญญาณทำ lower ทำยาทำ lower high ตรงนี้หรือว่า lower low หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ ลงมาพักฐานก่อน แล้วเรามารอให้ break swing high นี้อีกทีหนึ่ง ให้เขาเกิดรูปแบบ chart pattern ให้เราเห็นก่อนครับ อย่างเงี้ย เสร็จแล้ว เราก็รอสัญญาณ กดสวิง นะครับ high low ลงมา ครับแล้วรอสัญญาณกับตัวของชุดแท่งเทียน พี เอ เนี่ยแล้วเราก็ buy กลับขึ้นไปนะครับ มาเก็บกำไรที่ราคา ศูนย์จุดหกสองหกห้าแปด ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหกสองห้าแปด อ่ะ ถ้าราคาตรงเนี้ยนะครับโซนนี้รับไม่อยู่นะครับ สมมติว่าลงมาแล้วรับไม่อยู่ปื๊ดไหลลงมาที่โซนแนวรับล่าง ครับเราก็มารอที่โซนแนวรับล่าง แล้วเราก็รอสัญญาณรูปแบบของ chart pattern อีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของ Double Bottom นะครับ Invert Head and Shoulder นะครับ Triple Bottom หรือว่าตัวของ คิว เอ็ม นะครับเราก็หาจังหวะเมื่อเกิดการทำสัญญาณนะครับ lower low lower high lower low แล้วเกิดสัญญาณเบรกเป็น high high ขึ้นไปได้นะครับ ตึ้งอย่างนี้เราก็รอสัญญาณ retest อีกครั้งหนึ่ง ครับเมื่อลงมา retest แล้วนะครับ เรารอสัญญาณ พี เอ buy เมื่อมีสัญญาณ พี เอ buy เราก็ buy กลับขึ้นไปครับ อ่ะแล้วเราไปเก็บ ที พี ที่ราคา ศูนย์จุดหกสองห้าแปด นี่จะเป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงิน เอ็น ยู นะครับ ส่วนการวางคำสั่งซื้อขายเรื่องหน้านะครับ เราก็เห็นว่าโซนตรงนี้ ครับเป็นกลับมาเป็นโซนแนว ครับแนวรับและมันกองเท่งก็อาจจะรับราคาอยู่เราก็จะวางคำสั่ง buy นะครับ limit ที่โซนแนวรับนี้ราคา ศูนย์จุดหกสองศูนย์ห้า อีกโซนหนึ่งเราจะตรงนี้นะครับ เป็นสัญญาณที่เกิดสัญญาณในรูปแบบของตัว demand ดันราคาขึ้นไป ตรงนี้ก็จะมีสัดส่วนนะครับ ครึ่งหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้เราก็ดักราคาตรงนี้เลยครับ ครึ่งของ demand แล้วก็ buy limit ที่ราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งเก้าหนึ่ง stop loss นะครับ เราก็อยู่ที่ประมาณโซนราคา ศูนย์จุดหกหนึ่งเจ็ดเจ็ด นะครับ ที พี ก็ ศูนย์จุดหกสองห้าแปด อันนี้จะเป็นแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว เอ็น ยู นะครับ